เลย
มองตาแล้วเผาลาไว้ว่า
มองตาแล้วทำไม่ไหว
มองเธอแล้วพี่ต้องการชิดใกล้
ไม่ได้อย่ามาใกล้ชิดกัน
เอวองค์ของนวลอนงสวยยิ่ง
จริงพี่นั้นมาคิดใจ
ดวงใจของพี่เป็นชายรักมัน
รักกันไม่นานก็คลาย
เดือนยังอยู่คู่ดาวแม่สาวจะคู่กับใคร
มาห่วงน้องทำไม ผู้ชายหลายใจนะพี่
น้องรังเกียจ
มึงเต้นมันมากเลย
เกียจชายยากจนใช่ไหมคนดี
เรียนประมาณ
พี่อย่ามาพูดแบบนี้
ขอบคุณครับ
จนมีนั้นไม่สำคัญ
มองตาแล้วเผาลาร้องเผา
รับรางวัลที่คนรักเลย
จะสาวทำตาหวานรู้ไหม
ดวงใจของพี่เป็นชายรักมัน
ชอบ
ไม่มีวันรักกันแล้วพ่อคุณ
ต้องมีวันรักกันสิแม่คุณ
น่ารักหวานแหวว
โอ้โหน่ารักมากอ่ะ
โอ้โห มีบัฟด้วย
เต้นเก่งกว่าหนูอีกอ่ะ
เรือต้องเอามั่ง
ไหวไหม
เดือนยังอยู่
ไอ้
คู่ดาวแม่สาวจะคู่กับใคร
แม่ได้ลูกพีแล้ว
มาห่วงน้องทำไม ผู้ชายมากมายนะพี่
น้องรังเกียจเกียจชายยากจนใช่ไหมคนดี
พี่อย่ามาพูดแบบนี้ จนมีนั้นไม่สำคัญ
มองตาแล้วพาอุลาร้อนเผา
จะสาวทำตะวันรู้ไหม
ดวงใจของพี่เป็นชายรักมัน
ไม่มีวันรักกันละพ่อคุณ
รักกันสักหน่อยนะ
อาย
โอ้โห
โอ๊ะ อายเขา
อายใครแล้ว
อายทำไมอะอายทำไมคนเยอะแยะ
เฮ้ยคนเยอะแยะไม่น่าจะอาย
จะจีบกันแน่ๆสองคนเนี้ย
อยากได้อย่างนี้บ้างอะ
อ้าว
ตอนนี้สำเร็จแล้ว
ฮะอะไรเดี๋ยว
ฮะ อะไรสำเร็จเนี่ย
อะไรสำเร็จแล้ว
เกี่ยวเสร็จแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นมานั่งก่อน
ก็ว่าไป แล้วเดี๋ยว
ถึงเวลาที่มึงจะเปิดซิงกูแล้วแหละ